คิดว่า
นี่แกช็อปที่ Shopee ถูกชัวร์จริงๆไม่ว่าจะของชิ้นไหน ฉันเทียบมาให้แล้วว่าถูกชัวร์
การละครั้งหนึ่งในอดีตมีมหาสงครามที่เรียกว่าศึกสูญเสีย ท่ามกลางการต่อสู้อันยาวนานก็มีเหล่าวีรบุรุษที่เรียกว่าเรดบารอนปรากฏตัว และสัญลักษณ์ของเรดบารอนจะมีดาวสีขาวที่เปล่งประกายติดอยู่กับตัว พวกเขาเหล่านี้มีพลังที่แข็งแกร่งเหนือมนุษย์ และได้ยับยั้งสงครามในครั้งนี้ไว้ได้ทำให้โลกกลับมาสงบสุข แต่ทว่าพวกเขานั้นกลับหายตัวไปเป็นนับเวลา สามร้อย ปี อ่ะ เรากลับไปสู่เนื้อเรื่องหลักกันบ้างนะฮะ เปิดผ่านมาที่ฉากแรกเลยเนี่ย มีเด็กสาวคนหนึ่งนะฮะ เธอมีชื่อว่าฮีนะ แม่ของเธอเนี่ยกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย และแม่ของฮีนะเนี่ยก็ได้มอบของสิ่งหนึ่งให้นะฮะ บอกว่าให้ไปตามหาเรดบารอนในตำนานซะ จากนั้นแม่ของฮีนะเนี่ยก็โดนมือดำปริศนาดึงหายไป และบนมือของแม่ฮีนะเนี่ยก็มีเลขศูนย์อยู่นั่นเองนะฮะ และแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปอีกนะฮะ จนฮีนะเนี่ยโตเป็นสาวแล้ว แล้วก็ได้เดินทางมาถึงเมืองแห่งหนึ่ง มานั่งพักอยู่ริมสระ คนในเมืองเนี่ยก็มาถามว่าฮีนะมาจากที่ไหน ฮีนะเนี่ยเดินทางมาจากเมืองฟีนี่นะฮะ ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ห่างไกลจากเมืองนี้มากๆ ฮีนะก็ได้บอกไปว่าฉันเป็นคนชอบเดินทางอ่ะ รักการเดินทางอะไรอย่างนี้ ฉันกำลังตามหาคนที่มีชื่อว่าเรดบารอนอยู่ แต่คนในเมืองเนี่ยก็คิดว่าเรดบารอนอ่ะเป็นแค่ตำนานนะฮะ ไม่มีอยู่จริง แต่จู่ๆก็มีตุ๊กตาตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะฮะลอยมาในน้ำ แล้วจากนั้นนะฮะก็มีตัวประหลาดเนี่ยโผล่ออกมาทำให้ผู้คนเนี่ยแตกตื่น โอ้โหสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าพอจะมีสักสองร้อยไหม เอ๊ะ ที่จริงเขาก็คือยาจกนะฮะ มาขอตังค์ไปซื้อข้าว ดูจากสายตาเนี่ยนี่มันคนหื่นชัดๆ จากนั้นนะฮะหมอนี่ก็ทำการลูบขาของฮีนะ ขอตังค์หน่อย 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 ขอตังค์หน่อย
もとい不慮の事故で失ってしまいまして。
เออสมควรโดน ฮีนะเนี่ยก็เลยถีบเข้าหน้าเต็มๆฮะ แต่หมอเนี่ยมันไม่ยอมไง โผล่ออกมาดูใต้กระโปรงเฉยเลย เด็กๆที่ดูฉากนี้อยู่ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม มาบอกอะไรตอนนี้เนี่ย นั่นสิ แต่หมอนี่ก็ยังไม่ยอมเลิกลานะฮะ คือจะขอตังค์ให้ได้อะก็เลยโดนไปอีกดอกหนึ่ง
でもなくお金を。
ฮีน่าเนี่ยก็ได้วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตนะฮะ แต่พี่แกก็ยังตามมาติดๆ นี่มันเข้าข่ายโรคจิตชัดๆ แต่ก็มีพลเมืองดีนะฮะมาช่วยฮีน่าจังเอาไว้ซัดสายหื่นเนี่ยไปติดกับต้นไม้เต็มๆเลย และผู้หญิงคนที่ต่อยนะฮะก็ดูเหมือนว่าจะรู้จักกับสายหื่นคนนี้ ก็พูดกับสายหื่นว่าใช้ไปซื้อของตั้งนานทำไมยังไม่กลับ ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยมีชื่อว่านานะเป็นเจ้าของร้านบาร์เคลื่อนที่ ก็เลยจะเลี้ยงข้าวฮีนะจัง เพื่อเป็นการไถ่โทษที่ลูกน้องเนี่ยไปทำหื่นใส่ สายหื่นก็บอกว่าผมขอกินข้าวด้วยคนครับ เพราะว่าไม่ได้กินอะไรมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว นานาก็ได้บอกไปว่าและเงินที่ให้นายไปซื้อของอ่ะ มันไปอยู่ไหน ก็เลยโดนไปอีกดอกหนึ่ง ฮีนะจังเนี่ยเริ่มสงสารแล้วไง เดี๋ยวฉันจะเป็นคนเลี้ยงข้าวเขาเอง รู้สึกว่าฮีนะจังเนี่ยจะเริ่มชอบความตลกของหนุ่มพเนจรคนนี้แล้ว นานะกับฮีนะจังเนี่ยก็เลยพูดคุยทำความรู้จักกัน ฮีนะจังเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องของแม่ตัวเองนะฮะที่ถูกดึงเข้าไปในหลุม นานะเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะรู้จักหลุมนี้ดีนะฮะที่แม่ของเธอถูกดึงเข้าไปเนี่ยนั่นก็คือหลุมอาบิส ฮีนะจังเนี่ยก็เพิ่งจะรู้จักชื่อนะฮะว่ามันชื่อหลุมอาบิส และนานะก็อธิบายให้ฟังว่าทุกคนที่เกิดมาพร้อมกับตัวเลขที่ถูกสลักไว้ตามร่างกายเนี่ยทุกคนน่ะจะเรียกตัวเลขเหล่านี้ว่าเขายกตัวอย่างเช่นนานะมีเลขเจ็ดสิบเจ็ดนานะทำอาชีพเกี่ยวกับการทำอาหารถ้ามีลูกค้าบอกว่าอาหารอร่อยตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าบอกว่าไม่อร่อยตัวเลขก็จะลดลง ของฮีนะจังก็มีเหมือนกันแต่ติดอยู่ที่ขานั่นก็คือเลขสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดคือเห็นสาวเปิดนิดเปิดหน่อยไม่ได้ฮะพี่แกเนี่ยก็มาส่องอีกแล้ว พี่แกเนี่ยแถไปว่าขอดูตัวเลขชัดๆหน่อยมันเห็นไม่ค่อยชัดเลย ก็เลยโดนไปอีกดอกหนึ่งกระเด็นไปชนกับต้นไม้กลับมาโดนเตะสวน กระเด็นไปหาผู้หญิงจะขอตังค์ผู้หญิงกินข้าวไงเลยโดนสวนไปอีกดอก กระเด็นไปอีกที่ก็โดนสวนกลับมาอีกกูนึกว่าลูกตะกร้อนะครับเนี่ยนี่มันใช่เรื่องที่ผมจะมาเล่าไหมเนี่ยเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะคุยกับใครเนี่ย นานาเนี่ยก็บอกไปอีกว่านะฮะถ้าตัวเลขเหลือศูนย์เนี่ยก็จะถูกดึงเข้าไปสู่หลุมอาบิสทันทีเหมือนกับแม่ของเธอยังไงล่ะ แต่ไม่รู้ว่าในหลุมอาบิสเนี่ย ว่าคนที่ถูกดึงเข้าไปแล้วอ่ะจะเป็นยังไงแต่ก็มีคนลือกันว่ามันน่ากลัวยิ่งกว่าความตายซะอีกแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะคนที่มีตัวเลขน้อยกว่าเนี่ยจะไม่สามารถฝ่าฝืนผู้ที่มีตัวเลขเยอะกว่าได้ นี่มันเป็นการแบ่งชนชั้นกันชัดๆนะฮะนานะก็ถามฮีนะว่าตัวเลขของเธอน่ะทำยังไงถึงได้เพิ่มขึ้นมาหรอฮีนะก็บอกไปว่าจากการเดินทางน่ะนานะเนี่ยตกใจมากคือต้องเดินทางหนึ่งร้อยกิโลนะฮะถึงจะขึ้นมาแค่หนึ่งแต่ฮีนะเนี่ยมีสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดไงงั้นก็แสดงว่าเธอเดินทางมาไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น กิโลเมตร โอ้ my god ก็ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วย ฮีนาจังเนี่ยเธอใช้เวลาเดินทางมาตั้งห้าปีแล้ว เพื่อที่จะตามหาเลดบารอนในตำนานนะฮะ นานะเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะพูดกักๆอยู่ แล้วก็บอกกับเธอว่าเลิกตามหาเถอะเลดบารอนอ่ะไม่มีอยู่จริงหรอก นานะก็เลยเรียกพ่อหนุ่มโรคจิตว่าลิส คือผมเรียกสายหื่นอยู่ตั้งนานไงที่แท้มีชื่อว่าลิส ลิสเฉยๆนะไม่ใช่ลิสสีดวง นานะก็เลยถามลิสว่านายรู้จักกับเลดบารอนไหม ลิสก็สำลักน้ำฮะแล้วก็ใส่หัวยิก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 
โฟร์โมสโอเมก้า สามหกเก้า สูตรใหม่ มี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ผสมใยอาหาร พี ดี เอ็กซ์ ลองเลย
ก็ใส่หัวยิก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  ฮีนาจังเนี่ยก็เริ่มรู้สึกหมดความหวังนะฮะแต่ยังไงเธอก็ต้องตามหาอยู่ดีแต่จู่ๆเนี่ยก็มีเลดบารอนโผล่ออกมาเฉยเลย บอกว่าตามหาฉันอยู่เหรอ นางเอกเนี่ยก็เชื่อไงเพราะว่ามีดาวสีขาวติดอยู่ ฮีนาจังเนี่ยดีใจจนร้องไห้ฮะเพราะว่าในที่สุดเธอก็ตามหาเจอสักที เรดบารอนเนี่ยก็เลยพาฮีนาจังอ่ะเข้าไปคุยในพระราชวัง แต่นานะเนี่ยไม่ไว้ใจไอเรดบารอนให้ฮะเพราะว่าในที่สุดเธอก็ตามหาเจอสักที เรดบารอนเนี่ยก็เลยพาฮีนาจังอ่ะเข้าไปคุยในพระราชวัง แต่นานะเนี่ยไม่ไว้ใจไอเรดบารอนคนนั้นเลย ไม่อยากจะให้ฮีนะไปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ฮะเพราะว่าตัวเลขของเธอมีน้อยกว่า ฮีนะจังก็บอกว่าไม่เป็นไรที่ผ่านมาเนี่ยขอบคุณมาก หลังจากที่ฮีนะจังไปแล้วคุณลิศก็ได้พูดกับคุณนาว่าช่วงนี้ฉันได้ยินข่าวมาว่ามีคนแอบอ้างตัวเป็นเลดบารอนเพื่อทำเรื่องโหดร้ายกับผู้หญิงอยู่น่ะ คุณนาก็ได้บอกไปอีกว่าถึงอย่างนั้นนายรู้แล้วทำไมถึงไม่เข้าไปช่วยล่ะ คุณนาก็เลยบอกให้ไอ้คุณลิศเนี่ยรีบไปช่วยเดี๋ยวนี้เลย คุณลิศเนี่ยก็เลยยืนขึ้นฮะแล้วก็ร้องว่า ที่คุณลิสร้องเนี่ยก็เพราะว่ามีเด็กกระเปียงเนี่ยมาลุมซ้อมตุ๊กตาของเขาคุณลิสเนี่ยก็เลยขึ้นไงเฮ้ยไอเด็กนั่นมันปีศาจของฉันนะเฟ้ย เด็กมันก็กลัวไงเลยแบกเอาตุ๊กตาหนีไปด้วย ตัดมาที่พระราชวังดูเหมือนว่าฮีนะจังเนี่ยจะรู้สึกอึดอัดมาก เหมือนโดนลวนลามอยู่อะไรงี้ไอเนี่ยมันก็เป็นสายหื่นเหมือนกันนะแต่เป็นสายหื่นเงียบไงคุณฤทธิ์เนี่ยเป็นสายหื่นแบบ โจ่งแจ้งอะไรอย่างงี้ ฮีนะจังเนี่ยก็เล่าเรื่องแม่ของเธอให้ฟัง แล้วก็เอาลูกแก้วมาให้พวกทหารที่เห็นเนี่ยก็ตกใจไง แล้วบอกว่าไอ้ลูกแก้วนั่นก็คือบาโรโตะอันนี้ผมขอเรียกตามภาษาญี่ปุ่นเลยก็แล้วกันไอเลดบารอนสายหื่นน่ะก็ถามว่านี่เธอเป็นบาโรโตะโฮเตอร์เหรอ ฮีนะจังก็งงไงคือฮีนะจังอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพวกนี้เลย ไอเลดบารอนสายหื่นเนี่ยก็ชักดาบออกมาแล้วบอกว่าส่งบาโรโตะมาซะฮินะจังเนี่ยก็เริ่มไม่ไว้ใจแล้วไง ทำไมเลดบารอนถึงเป็นคนแบบนี้ แค่ดูหน้าก็รู้แล้วโง่เฮงนี่มันตัวร้ายชัดๆไอ้หน้าหล่อเนี่ยก็เลยฟันไปทีนึงผมหมายถึงฟันโต๊ะนะฮินะจังเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อน เขาของคุณอ่ะมีแค่สามร้อยยี่สิบเองของฉันมีสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นคุณอ่ะไม่สามารถทำอย่างนี้กับฉันได้นะเฮ้ยพี่ใจเย็นไอ้หน้าหล่อเนี่ยก็ไม่ยอมไงบอกว่ามาดวลกัน เดี๋ยวเอาดาวของฉันเนี่ยไปเดิมพัน จริงอยู่ที่คนที่มีเลขต่ำกว่าเนี่ยจะไม่สามารถฝ่าฝืนได้ แต่มันจะเป็นข้อยกเว้นฮะ นั่นก็คือศึกชิงดาวประมาณนี้นางเอกเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกไงต้องสู้อย่างเดียวเพื่อที่จะเอาตัวรอด ไอ้หน้าหล่อเนี่ยมันสามารถเรียกมือดำออกมาได้เหมือนมือที่ดึงแม่ของฮินะเลย จากนั้นเนี่ยฮินะจังก็โดนชกเข้าที่ท้องและโดนเหวี่ยงทะลุกระจกออกไปข้างนอก มันคือโหดแท้วะ คลิปนี้ไม่สนับสนุน
ดื่มกันเฉยๆไม่ได้ต้องมีการแข่ง ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายมันค้ำคอ และนายเจลก็ถามนายลิฮิโตะว่าแกเป็นใครกันแน่ นายลิฮิโตะเนี่ยก็ตอบว่าผมน่ะเหรอ บางคราก็เป็นพุดดิ้งที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า บางคราวก็เป็นคาราสึเทน งูแห่งความยุติธรรม มั้งนะ นายเจลก็ได้บอกไปอีกว่าแบบนี้นี่เอง ดูเหมือนจะยังไม่พอสินะ ก็ได้ตอบไปอีกว่าพอเท่เกินไปยังไงล่ะ แล้วก็บอกกลับไปว่า ว่าแต่คุณร้อยโทเจลเนี่ย นายเนี่ยดื่มช้าชะมัดเลย นายเจลเนี่ยก็รู้สึกโกรธมาก แล้วก็ได้พูดว่างั้นเรื่องคำถามนะเอาไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เริ่มดื่มกันแบบรัวๆเลย จากนั้นร้อยโทเจลก็ได้ถามไปอีกว่า